สวัสดีครับผมทดสอบชุดบอร์ดเอฟเฟกนะครับ ตัวนี้ก็จะประกอบไปด้วยก้อนทั้งหมด เก้า ก้อนนะครับผม จัดบนบอร์ดขนาดประมาณ หกสิบคูณสี่สิบ เซนติเมตรนะครับ เริ่มกันที่ chain เนี่ยผมจะต่อเข้าที่คอมเพรสเซอร์ก่อนนะครับ คอมเพรสเซอร์ boost ตัวนี้แล้วก็มาที่ damper นะครับ จากนั้นทำการ send return เสียงแตกตัวนี้นะครับ ต่อเรียงมาเลย อ่าหนึ่ง สอง สาม สี่ ก้อนนะครับ แล้วก็ send return กลับมาที่ loop effect ตัวนี้นะครับ แล้วก็ต่อด้วย delay นะครับ boost reverb แล้วก็เป็น master volume นะครับตัวนี้ เราก็จะต่อจากตัวนี้นะครับออกเข้าแอมเลยนะครับ อันนี้คือเสียงเสียง clean มาเปล่านะครับ อ่าเราสามารถเปิด volume นี้ปิดได้นะครับ เพิ่มตรงนี้เลย ไม่ต้องเพิ่มที่แอมนะครับ อันนี้จะเป็นโหมด boost นะครับ ก็คือเราถ้าเราปิดเนี่ยสัญญาณมันก็จะเป็นประมาณนี้ ถ้าเราเปิดขึ้นมาเนี่ยมันจะเป็น boost ขึ้นมาชดเชยเป็นแค่ boost buffer ครับทำให้สัญญาณมัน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  up ขึ้นอ่าวันนี้นะครับ ต่อมานะครับตัวนี้จะเป็น reverb นะครับผมซ่อนไว้ก็จะเป็นมันนี้ ก็จะปรับได้สี่โหมดนะครับ ให้เลือกได้เลยว่าจะได้โซนไหน ผมจะปรับเป็น hall ไว้ เบื้องต้นผมเปิดไว้ตลอดนะครับ ทีนี้มาเริ่มที่ tuner อ่ากดตัวนี้ตั้งสายมันจะ mute effect ทั้งหมดนะครับ แล้วก็ตั้งสายตามที่เราตั้งได้เลยนะครับ เริ่มที่คอมเพรสเซอร์นะครับผม มันจะทำให้เพิ่มเสียงจิกนะหรือจะเป็น boost ก็ได้นะครับ อ่ะประมาณนี้ครับผมก็ใช้ได้อะไรผมจะเปิดไว้ตลอดเลยคอมเพรสเซอร์นะ ต่อมาครับ Overdrive จะปรับความแตกได้ค่อนข้างกว้างนะครับ อ่ะต่อมา delay นะครับ อันนี้คือ tap tempo ได้ ก็คือความคุ้มของตัวนี้คือมันสามารถ tap tempo ได้นั่นเองนะ ตัวเร็วก็เป็นเร็วนะครับ อ่าก็สะดวกดีนะครับ ต่อมาจะเป็นเสียงแตกตัวนี้ ก็ boost โซโล่ขึ้นมาได้นะครับ หรือจะ boost ความดังด้วยตัวนี้ก็ได้นะครับ เนี่ย อ่า มันสามารถ boost ได้เยอะนะครับผม เอามาทีละก้อนแล้วกันเนาะ ต่อมาครับจะเป็นตัวเสียงแตก high gain ตัวนี้จะมีสอง channel นะครับ ก็คือเราสามารถเลือก channel ได้ว่าจะใช้แถวบนหรือแถวล่างนะ ผมจะลองให้ฟังเสียงแถวล่างก่อน จะเป็นโทนประมาณนี้ อ่ะก็เป็นสไตล์ Cheerful ได้นะครับ แบบเป็นแบบแบบเสียงแตกฝัดฝัดคอร์ดอย่างเงี้ย อ่าแต่ถ้าเกิดว่าเราสับใน channel สองเนี่ยมันจะเป็นแบบ high gain แบบ แบบรุนแรงเลยนะครับ อ่า ไว้โซโล่ได้นะครับผม แล้วที่เป็น boost ก็คือ boost ตัวเนี้ยไว้ boost โซโล่ clean ได้ ไว้ boost โซโล่นั่นเองนะครับ คือสามารถปรับ volume ของมันได้ มันจะ boost ย่านโทนที่เป็นเสียงกลางขึ้นมา มันจะจิกขึ้นนะครับ ค่อนข้างดีตัวนี้ ดีเกินราคามากเลย เปิดไว้ตลอดก็ได้นะครับ เสียงกีตาร์จะอิ่มขึ้นนะครับ ต่อมาครับเป็นคอรัส มาเป็น flanger นะครับ มันก็เป็นคอรัสที่มันจะมีการวิ่งขึ้นมานะครับ แล้วก็มันเป็น tremolo นะครับ อ่ะเปิดหมดเลย สามตัว สี่ตัว ก็เป็น Sound Design นะ ให้เราได้เลือกใช้กันอย่างสนุกสนาน โอเคครับ ประมาณนี้ เบื้องต้นก็จะเป็น วิธีการใช้งานประมาณนี้นะครับ ลดโทน โอเค ง่ายนะครับ ใช้งานง่ายทั้ง mute ทั้ง add ทุกอย่างเพิ่มมาได้หมด เพิ่ม boost ขึ้นมา ไว้ boost โทนกีตาร์ก็ได้ครับ เวลาเราจะเปลี่ยนกีตาร์ ถ้าชอบเปิดสองตัวนี้ไว้ตลอดก็ได้นะ ผมจะผมจะชอบเปิดไว้ตลอดเพราะรู้สึกว่าเสียงมันอิ่มขึ้นนะ อันนี้นะครับสำหรับทดสอบบอร์ดเอฟเฟกต์ก็พื้นที่ที่เหลือนะครับ ก็สลับวาง beat ของพี่ได้นะครับ หรือจะขยับยังไงก็ได้ตามสะดวกนะ ผมจะเผื่อสายจ่ายไฟให้เส้นหนึ่งแล้วก็ใส่แจ็คพวกอีกเส้นหนึ่งให้นะครับผม รุ่นก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเซตบอร์ด หกสิบคูณสี่สิบ เซตเก้าก้อนนี้นะครับ ถือว่าความคุ้มค่าเกินราคามากนะครับ ในงบ หมื่นเอ็ด ถือว่าได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอด ถือว่าคุ้มจริงๆนะครับผม ขอบคุณครับ